ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา SEIKO 5 นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกา SEIKO 5 หรือ SEIKO 5 นะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ หลักพันเท่านั้นเองนะครับผม เป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ หรือว่าออโต้นั่นเอง ไม่สามารถแฮ็กเข็มวิได้นะครับ ดูจากการเราดึงเม็ดมะยม ถ้าเกิดดึงมาสองคลิกแล้วเข็มวิมันไม่หยุดเดินเนี่ย เห็นไหมครับ ผมดึงมาแล้วสองคลิกมันไม่หยุดเดิน ก็แปลว่าแฮ็กเข็มวิไม่ได้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย จะเป็นนาฬิกาแบบเรียบง่ายมากๆนะครับ แบบเรียบๆเลย หน้าปัดสีเงินนะครับ สีเทา แล้วก็หน้าปัดเนี่ยแสดงวันที่และสัปดาห์ที่สามนาฬิกานะครับผม ใช้รหัสเครื่องของอัตโนมัติว่า เจ็ด เอส นะครับ แล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางโดยประมาณ สามสิบห้า มิลนะครับ หนาอีกประมาณสักสิบมิลนะครับ แล้วก็หัวสายเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสิบแปดมิลนะครับ ที่หัวสายเนี่ยจะอยู่ สิบแปด มิลนะครับ ซึ่งจะเป็นนาฬิกาแบบทรงใส่ได้เรื่อยๆ ไม่ใช่ทรงสปอร์ตนะครับ ตัวเรือนและวัสดุเนี่ยก็ทำจาก สแตนเลสสตีลนะครับ แล้วก็ตัวขอบตรงนี้นะขัดด้านนะฮะ ด้านหน้าขัดด้าน ด้านข้างขัดเงาเพื่อเพิ่มความ luxury ให้มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผม เม็ดมะยมก็อยู่ที่ สี่นาฬิกานะครับ แล้วก็สายเป็นสายสแตนเลสนะครับ เป็นลายแบบคล้ายๆลายละเอียดนะครับ แต่ข้อใหญ่นะครับผม แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเป็นฝาเกลียว ฝาใสนะครับ สามารถเห็นเครื่องอัตโนมัติได้นะครับผม เราก็จะสามารถดูเครื่องกันได้ว่าเออเครื่องเนี่ยกลไกเขาทำงานกันยังไง จะกรอบวิ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบเขาโชว์เครื่องนะครับ เป็นนาฬิกาที่มูลค่าไม่สูงนะครับ หลักพัน แล้วก็คือผมถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะครับ สำหรับใครที่แบบต้องการนาฬิกาแบบออโต้ ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ได้ยี่ห้อไซโก้นะครับ อันนี้ก็เหมาะเลยนะครับ เหมาะมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าพรายน้ำเป็นยังไง แต่คือพรายน้ำของเขาเนี่ยจะแบบสู้พวกทรงสปอร์ตไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเพราะว่าเข็มมันเล็กแล้วก็ marker มันก็ค่อนข้างเล็ก นะครับ ก็จะสู้พวกทรงสปอร์ตเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับ นี่แหละครับคือนาฬิกา SEIKO 5 นะครับผม โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนาฬิกาสำหรับ SEIKO 5 นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ